มาครับ
อ้าว
วันนี้จะพามากินร้านอะไรนะ ร้านแดง
เจ๊แดงแกงป่า
ร้านเจ๊แดงแกงป่าใช่ไหม
ใช่
นครนายก
แย่
อันนี้โปรแกรมนี้เราไม่ได้ดูมานะ
อืม
เพื่อนเขาดูมา
เพื่อนเขาเป็นเจ้าถิ่น
เขาเพื่อนไปเจ้าถิ่นเขาเลยบอกเรามาเอ้ยเขานำมา
เออ
พามาที่ร้านเจ๊แดงแกงป่า
เออ
ร้านนี้เขาบอกว่าโคตรเด็ดแล้วก็เขาโคตรเผ็ดนะ
เห่าดงเด็ดมาก
เขาบอกเห่าดงเด็ด ต้องลอง
เห่าดงนี้งูเห่าปะ
ไม่มั่นใจเหมือนกัน
เขาบอกว่าเป็นเนื้อเป็นหมูเป็นไก่
บางคนก็คิดว่าเห่าดงงูเห่าวะ ฮะ
เนื้อเป็นหมูเป็นไก่
ที่เราดูเมนูมาเมื่อกี้นะ
ให้ฉันเดินผ่าน
ทำการบ้านมาไม่เยอะด้วยแต่เพื่อนเราสั่งไว้แล้วนี่ใช่ไหม
สั่งแล้ว
เดี๋ยวเราค่อยสั่งเพิ่ม
นี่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 
ร้านแดงแกงปลา
อ๋อเออ
เออชื่อนั้นเนี่ยเจ๊แดงไปเรื่อยเลย ร้านแดงแกงป่าหูเดินเข้ามา
หอม
กลิ่นเครื่อง
หอม
เครื่อง
หอมหอมมาก
เป็นไง ธรรมดาที่ไหนครัวอยู่ข้างหน้า
ค่ะ
มาครับมาด้วยกันครับ
มาด้วยกันเลยค่ะ ค่ะ
ได้ครับโน่นโน่นโน่น
โอ้โหชุดใหญ่
โน่นชุดใหญ่ ขอแยกโต๊ะได้ไหม
ลูกน้องนั่งอยู่นี่ลูกน้องนั่งอยู่นี่สองคน
ขอแยกโต๊ะได้ไหม
เอ้า มาแล้ว
เอาตรงนี้ดีกว่า
ก่อสร้างมาแล้ว
มาแล้วเหรอไม่ใช่มาริโอนะมาแล้ว
มาริโอกับจันจิ
อย่าเล่น สั่งเพิ่มดีกว่า
อ๋อจันจี
จันจิ
ขอดูเมนูหน่อยครับ
ข้าวเขาเพิ่มอีก
อันนี้สั่งแล้วชุดหนึ่งใช่ไหม
อันนี้อร่อยแกงป่า ใครบอก
แกงป่า นี่
เอาไข่มาลอง
อยากจะกินไอ้นี่ว่ะเมนูที่เขาบอกอะไรนะ นี่
เห่าดงเห่าดง
นี่ไง
เห่าดงเห่าดงนี่คืออะไรครับเห่าดง
สั่งมาแล้วเห่าดง คล้ายๆคั่วกลิ้ง
แต่ว่าจะไม่ใส่ขมิ้น
อ๋อไม่ใส่ขมิ้น
มีเมนูแนะนำไหมป้า
เอาเนื้อดีกว่า
ได้แกงป่า
เออเอา
ไก่ก็ได้
อันนี้ signature เลยนะ
แกง
ป่า
เขียวหวานเดี๋ยว
เขียวหวาน
แกงป่าปลากาย
เขียวหวาน
ขอลองเห่าดงดีกว่านะ
แกงป่าลูกชิ้นปลากาย
อะไร
มีปลาดุกไหมผัด
นี่ไงเห่าดงเขามีแล้วนะ
นี่เห่าดงอะไร อันนี้อะไร
เอาดงเนื้อป่ะ
ฮะปลาดุกไม่มี
นี่เนื้อเหรอ
เอาดงเนื้อ
เนื้อเหรอเอาสั่งแล้ว นี่เมนูเห่าดง
ลองเลยปะล่ะ
เดี๋ยวสั่งเมนูเพิ่มก่อนดีกว่า เดี๋ยวเขาสั่งเมนูเพิ่มก่อนเพราะว่าเขาสั่งแค่บางอย่างไง เดี๋ยวเราสั่งเพิ่มบางอย่างไป
หน้าป้าเขาน่าจะเด่นปลา
แต่มีเห่าดงนั่นแหละ
ผัดเผ็ดปลาดุกไม่มีเอาผัดเผ็ดอะไรดีวะที่มันแทนปลาดุกได้
เขามีปลาอะไรบ้าง
มะระผัดไข่สั่งไปยัง
อะไรมั่ง
มะระผัดไข่อ๋อมีแล้ว
หรอ
มันคืออะไรเนี่ยไอ้เห่าดง
นี่ไงก็กิน
เห่าดงเนื้อไง
อยู่นะ
มีไม่กี่อย่างเลยเดี๋ยวเราสั่งของเรา
เอาเห่าดงเอาเห่าดงหมู
เห่าดงหมู
เห่าดงหมู
เห่าดงนี่เป็นชื่อใช่ไหมไม่ใช่งูเห่าใช่ไหม
เป็นชื่อเป็นชื่อ
ลูกชิ้นปลากายนะ
signature
ป่าลูกชิ้นปลากายไปแล้ว
โอเค
แกงป่าลูกชิ้นปลากายไปแล้วแล้วอะไรบอยจะเอาอะไร
แกงป่าลูกชิ้นปลากายไปแล้วเห่าดงไปแล้วไง
แตกต่าง
เอาอะไรดีที่มันเด็ดๆสักอย่างหนึ่ง
แกงป่าอร่อย
ป้าอะไรอร่อย อะไรอร่อยคะ
นี่ไงอร่อยทุกอย่างอร่อยทุกอย่าง
ไม่ผิดหวัง
เน็ตเน็ต
หวานอะไรดีวะ
สองอย่างแล้วนะให้เขาให้คนแล้วนี่เท่าไหร่แล้วรวมกันอ่ะเขาแบ่งหน้าที่ดิต่าง
ครบแล้วครบแล้วครบแล้วครบ
หมดแล้วอ่ะ
แกงป่าไปแล้ว
เอาสั่งดิเนสสั่งเลย
แล้วก็ผัดเผ็ดไปแล้ว เอานี่นี่หน่อยไหมผัดฉ่าไหมจับปลากายไหม
ปลากายเอาไปแล้วอ่ะเอาผัดฉ่าอย่างอื่นได้ไหม
ผัดฉ่าอะไร
อันนั้นมันเป็นลูกชิ้นไง
อ้าวเหรอ
เออ
อ๋อ
ถ้าแกงป่าลูกชิ้นปลากาย อันนี้เป็นผัดฉ่าปลากาย
ไม่ใช่ลูกชิ้นใช่ไหมคะ
ลูกชิ้นเหมือนกัน
ฮะเนื้อปลากายเอาไหม
แต่ถ้าแกงป่า
หรือเอาเขียวหวานลูกชิ้นปลากายไหม
อ๋อ
น่ะเห็นไหมก็เหมือนลูกชิ้นนั่นแหละ
เอาอะไรดีเอาอะไรดี
ทำเป็นก้อน
อืม
เป็นเนื้อปลาแต่ทำเป็นก้อนที่เฉยใช่ไหมครับ
อ๋อไอ้นั่นหมดยังอ่ะ
เฮ้ยเธอจะสั่งอะไร
เห่าดงไงเห่าดงเนื้ออย่างหนึ่ง
ก็มี
เดี๋ยวมันพอ
อ๋อ
แล้วก็เห่าดงเนื้อ
เอาดงเนื้อค่ะ
ดงเนื้ออีกอ่ะไปก่อน เดี๋ยว ขอดูเมนูที่เขามา สั่งมาแล้ว
เอามาให้ด้วยก็ได้
สี่อย่าง
แล้วก็เขียวหวานไก่เหรอ
เออไอ้อยากกิน
กี่อย่างละ
อะไรสั่ง
ได้หมดเอาอะไรเธอ
เขียวหวานไก่
เขียวหวานอะไร
ไก่ก็ได้
เขียวหวานไก่นะคะ
ได้กี่อย่างละ
โอเค
ห้าสี่อย่าง
สี่อย่างโอเคแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ
โอเคเอาแค่นี้ก่อน
จ้ะ
เดี๋ยวลองมาดู
ขอข้าวด้วยนะคะ อีกถาดโถหนึ่ง
ไข่เจียวมาร้านน่ากิน
ความเผ็ดเหรอ เนทเอาเผ็ดไหม
กินเผ็ดได้
ผมเอาแบบ
เอาเผ็ด
ดั้งเดิมเลยอ่ะที่มาเผ็ดของเขา
กินเผ็ดได้กินเผ็ดได้
ผมเนื้อแบบเผ็ดเลยนะ
โอ้โห
จัดไปแล้วเห่าดง เดี๋ยวลองดูว่าเผ็ดไหม
ขอน้ำเปล่าค่ะ
ไปดก เดี๋ยวเราสั่งเห่าดง
ขอจาน
ขอจานกันเลย
สี่ใบเอานู่นนู่นนู่นเน็ต
แกงป่าแบบ
โอเคเดี๋ยว
แกงป่า
สั่งไปแล้วไง
อันนั้นแกงป่าอะไรปะ
จ้า
เนื้อ
เนื้อเหรอ
อันนี้สั่งปลากายมาแล้วไงแกงป่าปลากายอะ
บอกอะไรอ่ะ
อันนี้อะไรคะ สั่งอะไรจ๊ะ
ปลาทับทิมปลาทับทิมเขาอยู่คนเดียว
เอาอะไรคะ เอาอะไรเหรอคะ
ป้าทำคนเดียวเราจะได้
เป็นร้านให้วัดมัน
นี่แหละ
เอออ่ะรีบไป
เมนูที่อยากจะกิน เห่าดง เห่าดงเนื้อ แต่ไม่ใช่เห่าดงแน่นะงูเห่าดงนะ เป็นเห่าดงเนื้อ ขอลองคำแรกก่อน อันนี้แบบบอกเขาว่าเดิมๆนะที่เขาแบบทำเป็นเผ็ดเลยนะ
โอ้ยไม่กินกับข้าว
ขอคำแรกเลย
เป็นไงอืมรู้เรื่อง
อืม
เผ็ดเสด็จ
เผ็ดนำมาก่อนเลย
รสชาติเป็นไง
เผ็ดเค็มเค็มนิดนิด ผัดแห้งๆอ่ะ
ทำไมเพื่อนๆทำไมต้องเงียบด้วยวะ
ก็มันกระซิบอ่ะ
กะเพราเนื้อ
เดี๋ยวตามด้วยข้าวก่อนไม่ไหวเผ็ด
แต่มันอะกระซิบทำไม กูพูดดังๆก็ได้กูก็ต้องเงียบกระซิบไปด้วย
กระซิบอะไร ไม่ได้กระซิบคุยแบบธรรมดา มันมีไม้อยู่
อ้าว
คำเดียวรู้เรื่อง
เพื่อนเงียบไปหมดเลย
เผ็ดเผ็ดเผ็ดแซ่บ
เดี๋ยวลองนี่หน่อยกัน
อันนั้นแหละเขียวหวานไก่
เขียวหวานไก่
เขียวหวานไก่
เฮ้ยอันนี้ก็เผ็ด
สีได้
สีได้เลย
เผ็ดอันนี้ก็เผ็ด
ไก่บ้านอันนี้ไก่บ้าน
อันนี้ยังมาไม่ครบนะ
ใช่เหรอไก่บ้านเหรอ
อันนี้
รสชาติได้
ยังไม่หมดเหรอ
เดี๋ยว ขอบดกับข้าวหน่อยกัน
ยังเหลือแกงป่า
บดกับข้าวหน่อย
เหลือแกงป่าแกงป่าสดเล่น
แกงป่าปลากาย
เน็ตเลยบอกเขาลดโซเดียมไป
ไงรสชาติ
เฮ้ย
ได้อะ
อันเนี้ยเพิ่มเค็ม
เผ็ดดูนะ
จะกินข้าวไหม
อันนี้ก็มีความเผ็ดนำเหมือนกัน
เผ็ดเผ็ดรสชาติกลมกล่อมเออกลมกล่อมกลมกล่อม
แล้วก็มันกะทิ
มีสองไปบอก
ไก่เขาก็อร่อยนะ
เขาเป็นเหมือนไม่ใช่ป่าเครื่องเมืองมากกว่า
โอ้โห
อ๋อน้องผู้หญิงคนนั้นน่ะเหรอ
แต่อันนี้ได้เลย
แต่ตรงเนี้ย อันนี้ได้เลยเนี่ย
อันนี้เมนู
เมนูแบบ
เมนูดังนะ
มีเรามีด้วยเหรอ
เมนูที่ร้านเขาเลยเห่าดง
ใช่
เห่าดง เย็นไป
เห่าดงนี่มันมีหลายเห่านะเห่าหมูเห่าไก่เห่าเนื้ออันนี้เห่าอะไร
เออ เห่าเนื้อ
อ่ะลองเห่าหมูดูไหม ลองเนื้อไปอีกคำหนึ่งดิอุ้ย
จริงๆเห่านี่ถูกต้องต้องเห่าหมานะหมาเห่า
จริงๆอยากได้เป็นเห่า
งูเห่า
เป็นงูเห่าถ้าเป็นงูเห่าเนี่ยอยากลองนะ
พรุ่งนี้อ่ะพรุ่งนี้
อุ้ย
ขับเบลเลอร์
แสบท้องแทน
กิน
คล้ายๆกัน
เหรอ
อืม
เฮ้ยมาแล้วแกงป่าแกงป่า
อันไหนอร่อยกว่า
ดูไม่ออกเลยนะ
อ๋อ
นี่
ไม่ออกเลย
เสิร์ฟกันสดๆเลยเสิร์ฟกันสดๆเลย
ดู
ร้อนๆอ่ะลวกปากดิ
น้องผู้หญิงคนนั้นใช่ไหม
อันนี้
เดี๋ยวเมื่อกี้มือใครวะโผล่มา
ปลาอะไร ปลาอะไรนะ
มือเจ๊หงอ่ะ
ปลากาย
ปลากายแกงป่า
แกงของเอง
แกงป่าอะไรนะ
แกงป่าปลากาย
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 เจ๊หงมดสด
วันนั้นมาก็ไม่เห็นพูดเลยนี่
อืมอะไรเนี่ยร้อนๆ
ร้อน
บอยลองสดดิ
น่าแซ่บว่ะ
สดดิ
ขอช้อนนี้ได้ไหม
แม่ไม่รู้
ว่า
บ่งบอกเลย
เดี๋ยวลองน้ำก่อน
อย่างนี้
อืม
นี่ร้อนๆมาเลยนะ
อืม โอ้โห
โอ้ย
เป็นไง
เป็นไง เฮ้ยใจเย็นนึกว่าจะยกสด
เมื่อกี้เจอเผ็ด ให้ดู
ได้
ร้อนมันอะ
เดี๋ยวดู
โอ้โหไม่ร้อนด้วย
เป็นทุกอย่าง
ร้อนดิร้อนนะ
ร้อน
คือร้อน
แล้วขอแบบ
ไหนลองดิ นี่อะไรลูกชิ้น
ลูกชิ้นปลากาย
อ๋อไม่ใช่ลูกชิ้นเป็นปลาเป็นปลา
แกงปลา
ปั้น
เป็นเนื้อปลาไม่ใช่ลูกชิ้นเขาบอก
เนื้อปลาปั้น
อ๋อเป็นเนื้อปลา
อืมแต่เขาปั้น
เป็นเนื้อปลากายเนื้อแท้ๆเลย
เป็นเนื้อปลากาย
อืมไม่ใช่ลูกชิ้น
แกงป่าเนื้อปลากาย
ไม่ผสมแป้ง
คำว่าแกงป่า
ไม่ผสมปลาเลยมีแต่แป้งใช่เหรอ
อืม
แกงป่า
เป็นไง
เนื้อปลาเด้งๆเลย
เด้งๆเลยเหรอ
โอ้ยได้เลย
ได้เลยได้ได้
แกงป่าเขาอร่อย
ไป
มีเพื่อนเราคนหนึ่งมันกิน
ชื่อร้านเขาอ่ะ
สุดเลยแสดงว่านี่แหละขึ้นชื่อเลยแกงป่า
แซ่บมาก
ชื่อร้านเขาเด็ดแกงป่า
ชื่ออะไรแกงป่า
อ๋อทีเด็ด
กับเห่าดงด้วยน่าจะทีเด็ด
สรุปแล้วทีเด็ดแกงปลา
เฮ้ยหมูเด้งจริงว่ะเฮ้ยเอ้ยเนี่ยดูเนี่ย
ไม่ใช่หมูค่ะเพื่อน
ปลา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 
ปลาเด้งเนี่ย
ปลาก
ปลา
ปลาแม่งเด้ง
ายค่ะ
เนี่ย
เด้งไงเด้งไง
เนี่ย
เด้งยังไงคะ
เนี่ย
ไม่ทำไมไม่
เด้งยังไง
โอนเลยรับ
ตักไปเลยทำไมต้องคนวิกด่ะ
หาขนาดนี้
แต่มันไม่เข้มข้น
คนอื่นเขาเข้มเขาคนมาแล้วคนอื่นเขาจะกินตอบกินไม่ได้อันเนี้ยมันมีวิทน้ำด้วยนะแกว่งด้วยแกว่งด้วยแกว่ง
ฟัง ปาล์มยังไม่ตาย
โหอันนี้โดน
โหยเผ็ดอ่ะ
ขอกับข้าวนะ
อือหือ
คำใหญ่ๆเลย
สายแซ่บต้องมาร้านนี้เลยนะ
ทำเส้น พูดยาก
แซ่บหมดเลย
สายเผ็ดอะบอกเลยว่าคนที่กินเผ็ดอะ
ดีดเลยวะ
ลำไส้ร้องอ่ะ
เออปวดท้องอ่ะ
ลำไส้จะร้องได้
อืม
เนี่ยดูแป๊บเดียว
เดียว ไม่เกียร์เลย
เหงื่อเริ่มมา
กินปลาให้หมด
เผ็ดจริง
ไม่เป็นไรกินไม่หมดก็ให้เขาห่อ
เผ็ดมาก
นะ
ติดตามในเฟซ
ไม่หมดก็ให้เขาห่อได้ไม่เป็นไร
ยัง หมดยังไงก็หมด
แล้วมา
เผ็ดมากเลยอ่ะ
อะไรหมด
ไม่เรามาดูอ่ะเฮ้ย
แกงป่าเนี่ยนะ หมดยังไงมะเขือเธอก็ไม่กินเนี่ย
ได้หนุ่ย
มีไม่เยอะ
ไม่เอาหน่อยเหรอไม่ลองเหรอ
ไม่เอาแสบท้อง
โอ้โห เจอของแพ้เจอของเผ็ดไปไม่เอาเลยของแร
แสบไม่แสบได้
หน้าไม่มีแผนไปไหนต่อครับ
ดู ครับดูร้อนๆเลย
เยอะมากเลย
ไป
แก๊ปน้ำแข็งหมดแก๊ปน้ำแข็งหมดนะ
เนื้อปลาเด้งๆ
น้ำแข็งหมด
เหรอ
นั่งรอ
แบบน้ำเหรอ
กี่กิโลอ่ะ
โห
เผ็ดอ่ะ
เริ่มซีด เลยแค่สามเมนูเนี่ยเริ่มซีดมันจะมีเมนูนึงไม่เหรอวะ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
ผัดชา
หมดแล้ว
ใครสั่งไป
ไม่ใช่ผัดชาดีวะอะไรพยายามนะ
ไม่ได้สั่ง
สี่อย่างดีกว่า
หมดแล้วเพราะว่ามันสั่งไปสี่อย่างแล้วไง
หมดแล้ว
พอแล้วอย่าไปกินอย่างอื่นต่อ
เรายังเหลืออีก
ปวดท้องเลยว่ากินเข้าไป
เหลือเมนูอะไรอ่ะ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
นี่เหลือไก่ไว้ให้ด้วยเนี่ย
มันต้องเหลือ <laughs> ก็กินไม่หมดรู้เลยว่ากินไม่หมดไม่ได้เหลือ
ไม่ได้กินมะเขือเลยเหรอ
กินไม่หมด
ทำไมอ่ะกินได้
เดี๋ยวทำไมผิวพรรณไม่ดีเลย
ไม่ใช่มะเขือเทศนะ
เขียวหวานรสชาติเป็นไง
ดังเลย
อร่อย
นี่
เราสั่งแค่สี่อย่างเหรอวะ
ไหว้พระดิไหว้พนมมือ
อร่อยไหม
อะไร
มะเขือเทศอยู่
ทุกอย่าง
มะเขือเทศ
อันนี้คือ
ตังเมตังโมแล้ว
ดงเนื้อ
พนมมือพนมมือ
อีทังเมนา
เห่าดงเนื้อ
เออ
ตาปิตุนังโหโต
แกงป่า แล้วก็แกงเขียวหวาน
เขียวหวานไก่
มะเขือเทศ
แค่นี้แหละ
ดงหมู
เยอะ
นู่น
อันนี้ไข่เจียว
มะระ
ไม่เยอะกว่านี้นะเมนูอะ
เยอะ
ผัด
เต็มเลย
มะระผัดไข่ไม่ใช่เหรอ
ใช่
โหมีเต็ม
ไม่เอ้ย
มะระผัดไข่
แต่ที่อยากแนะนำก็คือว่าเป็นนี้
ไข่เจียวใส่มะระ
เออมันน่าจะไม่ได้ผัด
ว่าที่เด็ด
มาละผัดไข่เจียว
เห่าดง
เขาเรียกอะไรนะ
แล้วก็แกงป่าที่เขาบอก
อันเนี้ยมันเหมือนไข่เจียว
เพราะว่า
ชื่อร้าน
แล้วใส่มะระ
ชื่อร้านเขาแกงป่า
แกงป่า
มันเป็นแพไข่
แดงแกงป่า
เขามาลองเนี่ย
เจียวมาเลยอ่ะ
โอ้ย
ถ้าผัดจริงไข่มันต้องแตก
เริ่มเผ็ดแล้ว
เออ
แต่ในเวนนี้
ชื่ออะไรร้าน
อ้าวทำไมคำน้อยลงอ่ะ
มะระผัดไข่
โหเผ็ดเลย
ดูหน้าเลย
เมื่อกี้เห็นกินคำ
เมือกไปหมดแล้ว
เมื่
แล้ว
อกี้ลองไปคำหนึ่งเต็มๆก็รู้เรื่องแล้วว่าเผ็ด
เมื่อกี้เห็นช้อนมาเลย
ไอตอนนี้ตอนแรกก็ช้อนใหญ่ถ้าหลังๆเริ่มช้อนน้อย
เยอะช้อนน้อย
เริ่มเผ็ด โหต้องมาลองเลยอ่ะแล้วจะรู้ว่าเผ็ดเป็นไง
เห่านี่จอย
อืม
มาเลย
อยู่แถวนครนายก
โอ้เสาเฮ้ยคนจริงๆขายดีนะเนี่ย
นะ อยู่ในเมืองอะ
ในเมืองนครนายกชื่อร้าน
ใช้ดีนะเนี่ยมาริยา
แดงแกงป่า
เป็นแบรนด์นะ
ร้านแดง แกงป่า
แดงแกง
แบบสายเหมือน
search เจอเลย
search มาเลยอ่ะ
ชาแนล
เจอเลยเนี่ย
อืม
100 กว่าบาท
ให้มาลองเลยว่ามีหลายเมนูแต่อยากแนะนำเนี่ยเห่าดง
อืม
แกงป่าโห
เด็ด
เผ็ดจริง
พริกแกงโดนมาก
อันนี้กูนั่งเฉยๆไม่ช่วยนะ
พริกแกงไม่โดนอ่ะดู
เหงื่อแตก
สุดๆ เดี๋ยวขอคำปิดท้ายเลยดีกว่า
อืม
ใหญ่ๆใหญ่
เต็มเต็ม แล้วก็กินคำนี้ปุ๊บ แล้วก็จะไปหาหมอแล้ว
ๆลำไส้บิด
เล่เด็กเซเว่นไหมว่ะทำไงวะ
ลำไส้บิด
รู้สึกว่าข้างในนี้อาจจะไปแล้ว
เล่นแล้ว
ปวดท้องเหรอ
กินคำนี้ปุ๊บเดี๋ยวไปหาหมอก่อน
โอเค
เพราะไม่ไหวแสบท้องจริง ให้ลองดู <laughs> ว่าเพื่อนๆมากินแล้วจะไปหาหมอไหม
เรียบเหรอ
อืม
บอกเลยว่า ถ้าไม่กินเผ็ดอย่าลองนะเห่าดงอะ ลดสเปคลงได้นะ นี่แต่เราเล่นสเปคแรง
สเปคสเปคร้านเลย
สเปคแบบ เดิมๆของเขาเลย
เลย
สุดๆนี่ เห่าดงเนื้อ ตามด้วยข้าว
อืม อืม
ต้องมาลอง และจะรู้ว่าเป็นยังไง
พิกัดนครนายก
เป็นการนครนายก เจ๊แดงแกงป่าไม่ใช่แดงแกงป่าพูดผิด
ร้าน โอเค ใช่ แดงแกงป่าเฉย
ปราสาทตาพรหมกับไฟเข้าผม
ร้านเลยนะ
ๆแดงแกง
เฮ้ย
ร้านแดง
ป่า
เอาวิหารด้วยเหรอ
ป่า
เผ็ด
โดนน้ำร้อนมาเนี่ย
เผ็ดจนจำชื่อร้านไม่ได้เลย
เผ็ดจนจำชื่อร้านไม่ได้เลย โอ้โห
แล้ว
แดงแกงป่
วัน
แล้วมึงไปทำ
า
นี้
อะไรมาไปทำเมนูอะไร
มาลองเลยอาหารแบบแนวแบบป่าๆแบบนี้นะ
เอางี้ เนส
โอเค
วันนี้หน้าที่ล้างจานต้องยกให้หนูแล้วว่าแมว
เผ็ดๆต้องที่นี่เลย
อันนี้แมวล้างจานไม่
มือเจ็บ
นครนายก
ได้ละ
มือเจ็บ
ลอง search มาดูครับเพื่อน
แมวล้างจานไม่ได้ละ
มือบวม
โอเค
ๆแล้วเจอเรา EP หน้า
มือโดนน้ำร้อนลวก
ไปครับ
จะซื้อถุงมืออะไรก็รีบซื้อนะ
บ๊ายบาย
ไม่ทำกับข้าว
เข้าไปอย่าไปงง